จากกรณีพบศพผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงถูกฆ่ายัดกระเป๋าเดินทางลอยตามลำน้ำโขงบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำโขงเขตบ้านโพทองหมู่ 10 ตำบลธาตุพนมจังหวัดนครพนมโดยพบผู้เสียชีวิตสวมเสื้อผ้าแบรนด์เนมซึ่งคาดว่าเป็นไฮโซชื่อดังของสปป.ลาวเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5-6 วันเบื้องต้นยังส่งศพไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นโดยภายหลังพันตำรวจเอกทวินคำเกตผู้กำกับสภ.ธาตุพนมประสานงานเจ้าหน้าที่แพทย์เวรโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนครพนมทีมสมาคมกู้ภัยสว่างนาวาธาตุพนมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบชันสูตรพบกระเป๋าเดินทางล้อลากขนาดใหญ่สีดำมีความกว้างยาวประมาณ 90 เซนติเมตรยาวประมาณ 60 เซนติเมตรภายในพบสภาพศพเป็นหญิงผมยาวอายุประมาณ 30-40 ปีความสูงประมาณ 160 เซนติเมตรผิวขาวสวมเสื้อยืดแขนกุดสีฟ้ากางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินเสื้อชั้นในสีดำส่วนกางเกงในสีฟ้าถูกคลุมด้วยถุงดำทั้งตัวสภาพใบหน้าคล้ายถูกทุบด้วยของแข็งและนำศพยัดกระเป๋าในสภาพตัวงอก้มหน้าคุดคู้ไม่มีเชือกมัดนอกจากนี้ยังตรวจสอบพบหินภูเขาขนาดใหญ่ความยาวประมาณ 30 เซนติเมตรกว้าง 30 เซนติเมตรยัดถ่วงในกระเป๋าคาดว่าเพื่อให้ศพจมน้ำแต่ไม่พบเอกสารหลักฐานส่วนตัวรวมถึงไม่มีตำหนิบาดแผลตามร่างกายส่วนอื่นไม่สามารถตรวจสอบรูปพรรณสันฐานได้เนื่องจากสภาพศพขึ้นอืดคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 วันโดยทางตำรวจได้ส่งศพไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นเพื่อเก็บหลักฐานโดยละเอียดประกอบการดำเนินคดีต่อมาทางสถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นได้ประสานตำรวจสภ.ธาตุพนมเพื่อนำศพผู้เสียชีวิตมาเก็บรักษาไว้ที่ห้องดับจิตโรงพยาบาลนครพนมเพื่อรอญาติมายืนยันตำหนิรูปพรรณรวมถึงรอตรวจผล DNA ที่ชัดเจนผู้กำกับสภ.ธาตุพนมเปิดเผยว่าเกี่ยวกับการดำเนินคดีกรณีพบศพหญิงสาวถูกฆ่ายัดกระเป๋าลอยอืดมาตามลำน้ำโขงหลังส่งศพไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นล่าสุดได้มีผลการชันสูตรโดยละเอียดออกมาเบื้องต้นพบถูกทำร้ายคล้ายถูกของแข็งทุบตีใบหน้านอกจากนี้ยังพบหัวกระสุนไม่ทราบขนาดฝังบริเวณศีรษะจำนวน2นัดจากการสอบสวนเชิงลึกพบว่าถูกฆาตกรรมมาจากประเทศเพื่อนบ้านนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวส่วนสาเหตุปมฆาตกรรมอย่างไม่รู้ที่มาเนื่องจากทางตำรวจไทยไม่มีอำนาจการสอบสวนระหว่างประเทศต้องรอให้ญาติมายืนยันตำหนิรูปพรรณและรอผลการตรวจ DNA อีกรอบที่มีการส่งตรวจละเอียดที่สถาบันนิติเวชกทมทางพนักงานสอบสวนมีอำนาจหน้าที่ในการยืนยันตำหนิรูปพรรณกับญาติโดยมั่นใจว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนเดียวกันกับผู้ที่ญาติระบุสูญหายหากญาติมายืนยันติดต่อรับศพทางตำรวจจะได้ส่งมอบตามขั้นตอนและมอบให้ทางการลาวดำเนินตามขั้นตอนต่อไปไม่มีอำนาจในการสอบสวนปมฆาตกรรมดังกล่าว ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็นติดตามได้ใน DailyNewsToday ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิกเว็บไซต์ dailynews.co.th